สวัสดีครับ สวัสดีนะครับกับแฟนเพจนะครับ SOMYONG CARCENTER นะครับตามคำสัญญานะครับนำรถเดิมๆดีๆนะครับทุกจุดโรงงานมาให้ท่านชมอีกแล้วนะครับซึ่งคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ เป็นตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับรถปี สิบห้า หรือปี ห้าแปด นะครับเปิดราคาเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้มีแคมเปญอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวรอบท้ายคุยกันครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเดิมแค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้านะครับซึ่งตัวนี้นะครับทางเต็นท์ของเรานะครับจัดแต่งให้นะครับเป็นหน้าหมูป่านะครับไฟตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับตัวนี้ย้ำนะครับฟรีนะครับทำให้ฟรีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่มานะครับด้านด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับโลโก้นะครับตัวใหญ่นะครับชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับรักษาง่ายนะครับอ่ะส่วนล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะครับตัวนี้เราปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับปัดเงาเทานะครับให้เรียบร้อยนะครับและกระจกมองข้างนะครับตัวนี้พับได้นะครับด้วยระบบไฟฟ้านะครับอ่าโครเมียมตัดดำนะครับไฟเลี้ยวตรงกลางนะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับสัญลักษณ์นะครับไฮลักซ์ยังสวยกิ๊กเลยส่วนมือจับนะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับตัดกับตัวรถนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับรีโว่ตัว E นะครับซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับส่วนมือจับด้านกระโปรงท้ายนะครับตัวนี้เป็นชุดโครเมียมนะครับค่อนข้างสวยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับสวยกิ๊บไม่มีที่ติไม่มีริ้วรอยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูออปชั่นในห้องโดยสารกันนะครับว่ามีอะไรดีๆตามมาเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารกันนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอสตาร์ทให้ฟังนิดนึงนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับพวงมาลัย power สี่ก้านนะครับแถมยังเป็นพวงมาลัย multifunction ในตัวนะครับรองรับกับชุดเครื่องเสียงนะครับซึ่งชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นชุดเดิมโรงงานนะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลย เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับสาย อาร์ค ยู เอส บี หรือเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับและมาพร้อมกับความปลอดภัยนะครับเป็น Airbag นะครับสามจุดเลยนะครับฝั่งคนขับด้านข้างและใต้หัวเก่าคนขับนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับ manual นะครับห้า speed นะครับและยังมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับตัวนี้และที่สำคัญนะครับตัวนี้เราจัดแต่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับกับเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีแดงนะครับทรงสปอร์ตเลยนะครับทุกอย่างฟรีนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับว่ามีกำลังเครื่องเท่าไหร่นะตามมาเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับไล่จากฝากระโปรงหน้าเลยนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวนะครับแผ่นรองความร้อนนะครับชุดเดิมนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังไม่มีการขยับนะครับคานด้านข้างนะครับคานด้านหน้านะครับตัว อาร์ ตัว แอล นะครับยังอยู่ครบไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมต่อนะครับเดิมแน่นอนนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ของโตโยต้าเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับกับกำลังเครื่องนะครับ สอง พันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับอ่ะเปิดราคาอีกทีนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ E นะครับ ปี สิบห้า นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน บาทนะครับ ไม่ผิดนะครับ สี่พัน บาทนะครับ อยากได้ข้อมูลชัดเจนนะครับ สอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับกราบขออนุญาตลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ